ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่า eriktenhag ผู้จัดการทีมสโมสรแมนยูไนเต็ดเตรียมปะทะคารมกับโจเอลเกลเซอร์เกี่ยวกับอนาคตของอองโตนี่มาซิยาลครับมาซิยาลนั้นมีปัญหานะครับก็คือเขาสร้างผลงานได้ไม่ค่อยดีนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากการยืมตัวที่เซบีย่ายืมตัวไปในเดือนมกราคมครับโดยยิงไปแค่2ประตูหลังจากลงไป12นัดนะครับอนาคตของมาซิยาลนั้นตกเป็นประเด็นของการคาดเดาว่าสโมสรแมนยูนั้นจะต่อสัญญาหรือเปล่าและเทนฮากแฮปปี้กับนักเตะคนนี้ไหมเพราะว่านักเตะคนนี้นะครับมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนะแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเทนฮากนะครับเขาไม่พอใจในนัดล่าสุดนะครับที่มาซิยาลนั้นแสดงพฤติกรรมและทัศนคติที่ไม่ดีออกมานะครับมันแสดงท่าทางออกมานะมันก็เลยทำให้เทนฮากนั้นหมดความอดทนที่จะรั้งนักเตะรายนี้ไว้นะครับซึ่งนะครับการที่มาซิยาลทำแบบนี้มันก็กระตุ้นให้เทนฮากนั้นอยากจะขายมาซิยาลออกจากทีมให้เร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่โจเอลเกลเซอร์นั้นไม่เห็นแบบนั้นครับเขาไม่เห็นด้วยกับเทนฮากนะเพราะเขามองว่ามาซิยาลนั้นควรเก็บไว้นะครับมาซิยาลนั้นเป็นคนสำคัญของสโมสรแมนยูและถ้าเกิดว่านักเตะกองหน้าคนไหนที่มันเจ็บเนี่ยก็อาจจะเอามาซิยาลนั้นเป็นตัวทดแทนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของโจเอลเกลเซอร์และก็ความเห็นของ eriktenhag นะครับที่มันยังไม่ลงตัวกันนะครับคงต้องรอดูกันต่อไปว่ามาซิยาลนั้นจะจบลงในที่ใดนะครับเพราะตอนนี้นะครับมาซิยาลก็มีทีมอย่างบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดและก็ยูเวนตุสนั้นต่างให้ความสนใจอีกด้วยนะครับคาดกันว่าถ้าเกิดขายมาซิยาลออกจากทีมก็จะมีราคาประมาณ40ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเนย์มาร์นะครับที่สำนักงานข่าว ESPN Sport ได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์และก็ไม่มีการติดต่อแต่อย่างใดเพราะตระกูลเกลเซอร์มีเหตุผลดังกล่าวนะครับ1ก็คือว่าเนย์มาร์นั้นเป็นคนที่มีค่าเหนื่อยแพงมากๆถ้าเนย์มาร์ย้ายมาสโมสรแมนยูแมนยูอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะนะครับ2เนย์มาร์นั้นมีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆที่เขาเล่นให้กับปารีสเขาก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยมันทำให้ฟอร์มเขา drop ลงนะครับ3นะครับเนย์มาร์มีชื่อเสียงในด้านอิทธิพลที่ก่อกวนในห้องแต่งตัวนะครับประมาณว่าแบบอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยเนย์มาร์อาจจะชอบแบบ เกาะกลุ่มแล้วก็ท้วงกันอะไรประมาณนี้ครับเป็นอารมณ์คล้ายๆกับป็อกบานั่นแหละครับและด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับมันทำให้ตระกูลเกลเซอร์หรือสโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นไม่คิดที่จะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์แน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของนาโปลีนะครับที่ตอนนี้เหมือนว่าทีมเขาจะแตกนะครับล่าสุดนะครับสเปาเลตตินะครับผู้จัดการทีมนาโปลีนั้นไม่พอใจกับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ของนาโปลีที่ยื่นให้เขานะครับและรู้สึกว่าสโมสรนั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญเขาแต่อย่างใดนะครับล่าสุดนะครับสปาเลตตินั้นเขาพานาโปลีนั้นคว้าแชมป์ลีกในรอบ 33 ปีใช่ไหมครับเขาก็ทำผลงานให้นาโปลีอย่างมากมายนะครับรวมถึงปั้นนักเตะชุดนี้นะครับขึ้นมาแบบมีชื่อเสียงอย่างโด่งดังนะครับทั้งนี้นะครับถ้าหากว่าสปาเลตตินั้นแยกย้ายกับสโมสรนาโปลีนักเตะชุดนี้ก็อาจจะแยกย้ายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับโอซิมเฮมนั้นก็มีข่าวออกมานะครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจและโอซิมเฮมนั้นก็เปิดรับข้อเสนอจากสโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยากจะย้ายทีมไปเล่นในพรีเมียร์ลีกไปพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกนะครับยังไม่พอนะครับนอกจากโอซิมเฮมก็ยังมีคิมมินแจนะครับที่ทางแมนยูไนเต็ดนั้นก็ให้ความสนใจเหมือนกันถ้าหากว่าผู้จัดการทีมอย่างสปาเลติเนี่ยแยกย้ายกับนาโปลีจริงๆแมนยูก็อาจจะเซ็นสัญญากับ2คนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซาบิเซอร์นะครับที่บาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะขายซาบิเซอร์ให้กับแมนยูไนเต็ดในราคา 22 ล้านปอนด์นะครับหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้ดีที่ยืมตัวมาค้าแข้งในถิ่น oldtrafford อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของซาบิเซอร์มีความซับซ้อนมากขึ้นจากอาการบาดเจ็บที่เข่าในช่วงท้ายฤดูกาลโดยแมนยูไนเต็ดยังคงติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับอาการพักฟื้นของนักเตะการเจรจาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาถาวรของซาบิเซอร์ยังคงดำเนินต่อไปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอันโตนี อีเลนกานะครับที่ตอนนี้มีทีมอย่าง RB ไลป์ซิกนั้นให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้นะครับคาดว่า RB ไลป์ซิกนั้นอาจจะเซ็นสัญญากับอังโตนี อีเลนกาในช่วงซัมเมอร์นี้ที่จะถึงอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่ยินดีจะขายอารอน วานบิสกาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะรับข้อเสนอจากทีมอื่นๆที่สนใจในตัววานบิสกาอีกด้วยถ้าหากว่าข้อเสนอนั้นมันโดนตาโดนใจนะครับแมนยูก็พร้อมที่จะขายวานบิสกาออกจาก oldtrafford นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอีวานเฟอร์กูสันนักเตะอายุ 18 ปีของทีมไบรตันเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับที่มีทีมอย่างแมนยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าอีวานเฟอร์กูสันนั้นเพิ่งเซ็นสัญญากับไบรตันไปนะครับและสัญญาของเขากับไบรตันนั้นมันจะอยู่ยาวถึงปี 2028 นะครับถ้าหากว่าทีมที่สนใจในตัวเขานั้นต้องเสียค่าฉีกสัญญาอย่างแน่นอนและก็อาจจะมหาศาลก็ได้นะครับทางนี้นะครับทีมอย่างไบรตันก็มั่นใจว่าจะสามารถรั้งตัวเจ้าหนูอีวานเฟอร์กูสันนั้นอยู่กับสโมสรไบรตันต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวลอรี่ลิเวลจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมาประเมินว่า ถ้าเกิดว่าข้อเสนอของทีมยักษ์ใหญ่ที่มาเสนอเงินก้อนโตนั้น เชื่อว่าไบรตันนั้นอาจจะยอมขายอีวานเฟอร์กูสันออกจากไบรตันก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับอีวานเฟอร์กูสันนั้นก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่ทำไปแล้ว 10 ประตูในทุกรายการนะครับ และก็ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งคนใหม่ในเกาะอังกฤษอีกด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาว่าเด็ก 18 เนี่ยแถวบ้านผมยังเห็นแว้นรถอยู่เลยเนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลาบิโอนะครับมิดฟิลด์ของยูเวนตุสที่ทางแมนยูนั้นให้ความสนใจมาเนิ่นนานแล้วครับและก็เซ็นสัญญาไม่ได้สักทีนะครับเผลอๆนะครับซัมเมอร์นี้แมนยูอาจจะเซ็นสัญญากับราบิโอก็ได้นะครับและตอนนี้นะครับทางแมนยูไนเต็ดนั้นได้ติดต่อกับเจ้าตัวแล้วครับติดต่อราบิโอก่อนนะครับแบบไปคุยกับนักเตะก่อนยังไม่ได้คุยกับสโมสรแต่อย่างใดนะครับแบบประมาณว่าไปคุยกับนักเตะก่อนถ้าเกิดว่านักเตะโอเคเนี่ยฉันก็จะยื่นข้อเสนอให้ยูเวนตุสนั้นพิจารณานะครับก็ต้องรอดูนะครับว่า eriktenhag จะสามารถโน้มน้าวใจราบิโอให้ย้ายมา oldtrafford ได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาปัดทุกข้อเสนอปัดทุกข่าวนะครับที่เกี่ยวกับเขาที่มีข่าวออกมาว่าถ้าเกิดเขาซื้อสโมสรแมนยูล้มเหลวหรือซื้อสโมสรแมนยูไม่สำเร็จเขาจะหันไปซื้อสโมสรเวสต์แฮมจะหันไปซื้อสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งเขาก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเขาจะไม่ซื้อสโมสรใดในพรีเมียร์ลีกยกเว้นสโมสรแมนยูไนเต็ดเท่านั้นถ้าเกิดว่าเขาซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดล้มเหลวหรือเขาซื้อไม่ได้นะครับเขาก็จะไปซื้อสโมสรอื่นนะครับโดยสโมสรที่เขาสนใจในตอนนี้ก็คือมาลาก้านะครับที่เป็นโอกาสต่อไปที่เขาจะไปเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมนะครับที่ตอนนี้แฟนบอลทีมนี้ออกมาประท้วงนักประท้วงหนานะครับเกี่ยวกับการบริหารที่มันห่วยแตกนะครับและก็หวังผลประโยชน์จากสโมสรเกินไปนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานกัปตันทีมอย่างเดนเต้นะครับกัปตันทีมนี้ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เซอร์จิมไว้ว่าเซอร์จิมนั้นเป็นคนที่บริหารเก่งแต่แค่ไม่มีเป้าหมายในการกำหนดทิศทางว่าจะให้สโมสรไปในทิศทางใดและก็ไม่มีความสม่ำเสมอในการสนับสนุนงบประมาณต่างๆรวมถึงเรื่องยิบย่อยอื่นๆอีกมากมายนะครับและยังไม่พอนะครับเดนเต้เขาก็ได้แซะเซอร์จิมอีกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะไปบริหารสโมสรแมนยูหรือคุณจะไปซื้อสโมสรแมนยูคุณควรทำสโมสรนี้ให้มันดีเสียก่อนประมาณนี้นะครับโอ้โหเซอร์จิมโดนหนักกว่าขนาดแบบนักเตะเขายังออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนาะก็หนักจริงๆอ่ะถ้ามาก็เป็นอารมณ์เหมือนเกลเซอร์เลยเกลเซอร์เวอร์ชั่น2เพอๆอาจจะหนักกว่าด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ